ธรรมชาติอินดี้สวัสดีค่ะ ออกมายืนดูก้อนเมฆกันนะคะวันนี้ ก็อย่าให้เมฆก้อนเดียวมาทำลายวันที่ฟ้าสดใส เช่นกันค่ะ ก็อย่าให้คำพูดคนบางคนมาทำลายวันนี้ที่เราควรมีความสุข เห็นด้วยนะ กับประโยคที่ว่าใครสบายใจกว่าคนนั้นชนะ ทุกวันนี้เราต้องใช้ชีวิตแบบนั้นจริงๆอะไรที่ไม่คุ้มกับความรู้สึกก็ตัดทิ้งไปให้หมด ไม่ต้องไปหาความชัดเจน กับบนกับโลกใบนี้หรอก เราควรใส่ใจความรู้สึกตัวเองดีกว่า รู้ชีวิตเข้าใจชีวิตอย่างสร้างสรรค์ จึงจะก่อเกิดคุณค่าแห่งชีวิต อย่าปล่อยให้ความผิดพลาดมาทำลายโอกาสที่ยังเหลืออยู่ ชีวิตข้างหน้าเราไม่รู้ได้ หากใจเรายังสู้ก็มีหวังและมีความฝัน อย่าเพิ่งบอกตัวเองว่าทำไม่ได้ ตราบใดที่ใจยังสู้ จนสุดกำลัง แม้ครั้งหนึ่งชีวิตอาจพลาดพลั้ง แต่วันนี้จะเริ่มใหม่ให้ดีที่สุด ได้แต่บอกกับตัวเองทุกครั้งที่ออกมามองฟ้า ชีวิตมันผ่านไปอย่างรวดเร็ว แต่เราเข้าใจมันได้อย่างเชื่องช้าบางทีกว่าจะเข้าใจก็ไปไกลแล้วจำมาได้แค่นี้แหละ จากเพจอะไรนะอ่านมา อ๋อ จากเพจเป็นกำลังใจ เขาเขียน เขียนดีนะ สร้างแรงบันดาลใจได้ดีมาก อ่านเจอ ก็จำได้บ้าง ไม่ได้บ้าง อย่าว่ากันเด้อชีวิตมันสั้น ตื่นขึ้นมา กะว่าจะออกไปทำคลิปแถวแถวคลองแสนแสบ อุ้ย ทำโน่นทำนี่ อ้าว เที่ยงแล้ว ยังไม่ทันไปจังหวัด วันนี้ก็มาถ่ายคลิปข้างๆบ้านเลยนะ ที่สำคัญนึกถึงการเดินทางนะคะทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งนี้เราจะมาตอนไหนนะ ตอนนี้ก็ เมฆมาต้องย้ายอีกแล้ว การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงเป็นความที่ดีนะ ก็มีหวัง แต่ต้องออกไปดูสิ่งที่หรือเราก็ต้องขึ้นไป เดี๋ยวค่อยดูสิ่งนี้ไหม เมื่อมีสิ่งนี้เข้ามาเราก็ต้องย้าย เดี๋ยวเราไปถ่าย รอบบ้านนะคะ รอบๆที่พัก ตั้งแต่ จะห้าปีนะตรงนี้ สี่ปีค่ะ สวยนะ ท้องฟ้าสวย ฟ้าอ่อน ฟ้าเข้ม ก็บอกแล้วอย่าให้ก้อนเมฆก้อนเดียว มาบดบังชีวิตเรา แต่นี่มันหลายก้อนอะ อืม ใครก็ได้ช่วยคอยเน่ นัก ให้กำลังใจคนตอนนี้ต้องกลับมานั่งให้กำลังใจตัวเอง ขอกำลังใจหน่อยนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ